สวัสดีครับวันนี้รายการ Thailand Road นะครับ <coughs> ก็ได้กลับมา บ้านนอกต่างจังหวัดอีกครั้งหนึ่งนะครับ จริงๆจังหวัดที่ตัวเองทำงานก็บ้านนอกอยู่นะฮะ ก็วันนี้พามาชมนี่นะฮะ เป็น ทางเชื่อมระหว่างหมู่บ้าน กับหมู่บ้านนะฮะใน ชนบทประเทศไทยนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้กันทั้งประเทศนะครับก็คือจะเป็นถนนลาดยาง ถนนดำนะฮะนี่ เอาบรรยากาศมาให้ท่านได้ชมนะครับ ก็จะประมาณนี้นะฮะ โอ้ พอมีการพัฒนาระบบสาธารณูปโภคระบบถนนนี่ก็ ทำให้มีการขยายตัวทางเศรษฐกิจนะครับ สังเกตว่ามีเสาไฟ นะ ก็จะมีการ ลากสายไฟนะฮะเข้าไปในพื้นที่ที่ เป็นที่ดินของตัวเองนะครับ นี่ <coughs> ก็ทำให้การสัญจรไปมานั้นสะดวกสบายมากขึ้นกว่าเดิมเยอะนะฮะ จะสังเกตว่า มีเสาไฟมีสายไฟนะฮะ ก็จะสังเกตว่ามีนี่แหละครับมีบ้านเรือนประชาชนไปตั้งอยู่ในพื้นที่ ของตัวเอง <coughs> โอ้บ้านหลังนี้ก็สวยนะฮะสีเขียว สดใสฝั่งขวามือนี่นะฮะเดี๋ยวให้ท่านได้ชมนะครับ นี่นะโอ้สวยงามเชียวนะ ก็น่าอยู่นะครับเงียบสงบ อยู่เป็นส่วนตัว ไม่ต้องวุ่นวายกับใครนะครับ สบายๆก็ถนนก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นถนน ลาดยางมะตอยถนนดำ ก็ ตั้งแต่ ผมเห็นถนนเส้นนี้นี่ตั้งเมื่อ20กว่าปีที่แล้วนี่ก็จะเป็นถนนลูกรังนะฮะ ก็เคยตัดผ่านตัดเป็นถนนดำก็มา หลายรอบนะฮะก็จะมีความขรุขระบ้างแต่ก็มีการปรับปรุง อยู่เรื่อยๆนะฮะเพื่อให้ มีความสะดวกในการสัญจรไปมานะครับ นี่ รู้สึกว่าถนนเส้นนี้นี่จะ Google Street View นี่เพิ่งได้มาสำรวจเมื่อประมาณเดือนธันวาคมปี 2564 เมื่อปีที่แล้วนี่นะครับ โอ้ มีดอกไม้นะครับ ดอกสะแบง หน้านี้นะครับ หน้าร้อน ปลายหนาวต้นร้อนนะครับ ก็น่าจะเข้าหน้าร้อนนะฮะ ลมก็พัด ลมร้อนพัด อากาศก็ค่อนข้างแปรปรวนนะฮะ <coughs> นี่ ทำให้การสัญจรไปมานั้นสะดวกสบายนะ ง่ายต่อการขนสินค้าทางการเกษตรไปจำหน่ายนะฮะ ขวามือก็จะเป็นทางเข้าหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งก็สังเกตดูนะครับ โอ้ ค่อนข้างขรุขระนะสงสัยยังไม่ได้รับการซ่อมแซม <coughs> เป็นถนนสองเลนแคบๆเล็กๆนะฮะ ก็จะประมาณนี้นะ ขับขี่ต้องระมัดระวังกันนิดหนึ่งนะฮะ เวลาที่มีรถสวนมานะครับ ส่วนถนนในหมู่บ้านนั้นก็จะเป็นถนนคอนกรีตซึ่งเป็นส่วนมากนะครับ ถนนคอนกรีต ส่วนทางเชื่อมระหว่างหมู่บ้านอย่างเงี้ยก็จะเป็นถนนลาดยาง ถนนดำนะครับ นี่เราก็มาถึงอีกหมู่บ้านหนึ่งแล้วนะครับ หมู่บ้านนี้ก็หมู่บ้านเล็กๆนะ เดี๋ยวผ่านจากนี้ก็จะเป็นถนนทางหลวงแผ่นดินทางหลวงชนบทนะครับ ก็จะเป็นถนนเส้นสีดำถนนดำนะฮะ นี่ก็สิ้นสุดระหว่างทางเชื่อมระหว่างหมู่บ้านนะครับ <coughs> จำได้แต่ก่อนนี่โอ้โหถนนแดงฮะ หน้าแล้งก็จะฝุ่นตลบนะครับ ส่วนหน้าฝนก็จะเป็นขี้โคลนผ่านมา 20 ปีก็ถือว่าโอเคพัฒนาได้ดีอย่างพอสมควรนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่าสิ้นสุดถนนทางเชื่อมระหว่างหมู่บ้านแล้ว ฝั่งนี้ก็จะปลูกดอกดาวเรืองนะครับ ฝั่งซ้ายมือ โอเคก็ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับ <coughs> ข้างหน้าก็จะเป็นทางหลวงชนบท